สบายดีทุกคนเมื่อนี้มาเจอกับน้องระเจนาอีกแล้วที่ซองน้องรจนานั่นเองเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหะมุมครึ่งเนาะทุกคนเมื่อนี้ตื่นดึกในหนึ่งแต่ว่าอย่างบบหันแจ้งเถื่อหนบ่โบแจ้งเถื่อเนาะเฮามีแผนที่จะเดินทางเมื่อนี้เฮามีแผนจะเดินทางกับน้องลีบางทีจะมีน้องหนิงนำเนาะเพราะว่าอย่างบบหันถูสวนเถื่อป้าตอนนี้นะขนาดห้าโมงแล้วยังโบแจงเนาะเพราะว่าตอนนี้ ยามนี้มันนานแจ้งแล้วก็คําไหวยามนี้นะเดี๋ยวน้องรรชีถ้ามันแจ้ง่อยนึงน้องรรชีพาทุกคนเบิ่งอากาศเนะวานยี่ทีลองสานเป็นจังใดแล้วตอนนี้ตอนนี้หน้าวเลยเด้อทุกคนน้ำามอกเต็มเลยเดี๋ยวน้องรชจะพาทุกคนไปเบิ่งทะเลหมก,กันเลยเนาะทุกคนตอนนี้ก็จะประมาณจากองศาเนาะเดี๋ยวน้องรถเบิ่งก็เด้อแล้วจะมาแจ้งอีกเธอนึง่ง จะจะพาทุกคนไปเบิงน้ำโมกนํากันเลยทุกคนเพราะว่าตอนนี้ที่ลองสารหน,ะนาวแหงแล้วอายมืดไม่เห็นนี่เดี๋ยวแจ้งในนึงแล้วน้องเลยจะพาทุกคนไปเบิงเนาะว่าน้ำโมกมันลายซ้ำใด่แล้วอยู่ที่ลองสารนาวแหงเลยตอนนี้นะปะ่ะเดี๋ยวท่ามันแจ้งก่อนเนาะตอนนี้ก็เริ่มแจ้งเดีแล้วทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มแจ้งแดดแล้วทุกคนเดี๋ยวน้องรสิจะให้เห็นให้เบ่งเนาะนี่น,นี่เป็นแถวห้อมพรมเือ่อนแจ้งให้ยังบบแจ้งดีกบันใดาหนาว <Hi now. S 1> อยู่ยี่นี้ประมาณตอนนี้นะนะประมาณสาวองศาเนานะทุกคนแตกะ่ะยังบบถึงขั้นว่าหนาวที่สุดขั้นอยู่ที่ลองสารสมีอยู่แข่งใส่สมบูรณ์ ีหนาวเนาะทุกคนเดี๋ยวทาเบิ้งยามน้หนาวแห้งๆน้องรถซีพาทุกคนไปเรยอยู่ที่ใส่สมบูรณถ้าน้องรถมีเวลาจะพาทุกคนไปเบิ้งทะเลหมอกน,นั่นเนาะ <sk r isa> หนาวมากเลยเดี๋ยวทามันแจ้งอีกจักไหนก่อน <sk r isa> เพราะว่าตัวนี้กะเห็นอยู่แต่บเห็นลายมันจะไม่ค่อยงามปะเนี่ยยี่ห่านั้นเนาะ ตื่นเศร้าเฮามีแทนจะเดินทางเดี๋ยวท้าติดตามมึงเด้ทุกคนเย็นมากนี่น้ำหมอกนะมันเริ่มจางแล้วเนาะเมื่อกี้เต็มอยู่เลยข่าวาแม่นมาเลยเลี่ยวไปไม่ได้เห็นอย่างไรฮะนะดูดู อันนี้เป็นแถวบริเวณคอะน้องรถเองอยู่แถวส่วนอย่างน้องรถนะน่ะฮงเต็มเลยน้องมองอเป็นแบบข่าวชั่วไปเลยอุย่นี่งัง,งน้ำฝนเอ้อยหนาวยุโทรศัพท์มันจะบ่ค่อยอันยุกล้องมันจะบ่ค่อยขึ้นกล้องไปไหนเนาะ หนาวจังเลยมันเป็นเย,ย็นๆเนาะมันบแมนแบบว่าหนาวมันเย็นมันเย็นจี๊ดเลยนะทุกคนมาทุกมาชีพาทุกคนนั้นมาถ่ายเบื้องน้ำโมกเนาะตอนนั้นให้มันแจงเนึงๆบัรแจงมาแล้วมันหายไปอยู่พ้องผู้พื้นหมดเลยทุกคนแจงแจงละมันหายไปอยู่ค้องวัดน ชิดแบานแจ้งนะแฮงซี่นีเนาะแต่ว่ามันหายไปแล้วตอนน้องลถดลุกมาตอนห้าโมงครึ่งนะนะเต็มเลยข่าวซั่วเลยแต่ว่ามันแจ้งนะมันกะหายไปเนาะเดี๋ยวน้องรดก,กับน้องรีเฮ็ดียกแต้งกินแล้วละกะเสียนออกไปเลยประมาณเจ็ดโมงออกไปเนาะให้มันไปฮอดพุ่นประมาณแปดโมงเป็นโมงปลายเพื่อห่าจะเด้เละฮันเลาะนีแน่จะให้กลับมาฮอดลองสานี่ประมาณ สามหรือหาสี่โมงเนาะค่ะจะประกับคำันไหนมันจะไก่เติมเนาะเพราะว่าขี่รถน่าจะประมาณสิบโมงหรือสิบโมงปลายเนาะตอนนั่งรศรักปีลินท่านนะมันยังทางบุหันดีเชื่อตอนนี้ทางมันเป็นทางยางแล้วน่าจะหอดไวอยู่เนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งงํำกันว่าเฮาซี่ขี่รถได้ดนปันไหนเพราะว่ามันก็ไก่เติบ น่าจะฮอตสามสี่สิบหลักแหละเพราะว่าขี่รถเป็นสมองเด้มันไม่แมนทางซื้อเลยมันเป็นทางคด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 แบบทางเส้นน้อยแต่ว่าคดคดคด,คด,ค,ดคดไปเนาะอย่าทุกคนหาที่ตามเบิง้งเนาะน้องรถจะทายวิวแคมแคมทางให้เบิ้งว่ามาันสิงามเนาะสีงามหรือว่าสิเป็นจังไหนเนาะอย่าน้องรถกับน้องวีจะทายวิวแคมแคมทางให้ทุกคนเบิง้งเนาะน้องรถไม่ได้ไปเป็นสี่ห้าปีแล้วตั้งแต่จบมดเจ็ดแล้วก็ไปเหียนอยู่เวอย่างไม่ได้ไปโดน น่าจะมีความเป,เปลี่ยนแปลงรายอย่างเดี๋ยวข่าท้าิดตามพร้อมๆกันเลยทุกคนทุกคนพาทุกคนมาเบิ่งหมอกเนาะเมื่อกี้นี้น้องรถคิดว่ามันแจ้งนะมันมันหายไปเธอนึงแล้วมันกลับมาอีกเนาะดิเป็นอย่างมันบุคืนกองเว่ยธรรมดาอันนี่นะข่าวเลยได้นี่นะแต่ว่ามาอยู่ในกล้องแล้วมันปั๊บว่ะเลยว่าแนวแดงเดี๋ยวจะพาทุกคนเลาะเบิง่งเนาะว่าอยู่แคมเหืนน้องรถนี่นะ้ำหมอกไล่ได้หุน่น แถวพูนเฮงเลยเต็มเลยเป็นบืงยุทางสะอํามเนาะจะเป็นอย่างไรเย็นเย็นเย็นตอนนี้อยู่ประมาณที่สาองศาเก19องศาเนาะ19หาสาองศาเมื่อกี้ตอนลูกมาห้าโมงครึ่งอะนะน้ำมอกเต็มดราอันประมาณหกโมงละ เมื่อกี้นี่มันจางไปอีกแล้วแล้วบันกลับมาอีกเนาะนะข่าวชั่วนกนกนะาะไอออกน้ำน้ำออกไอไอออกน้ำคุณนะน้ำมอกมาเลยอันขาวๆนี่นะทุกคนธรรมดามันเห็นแต่ว่ามาอยู่ในกล้องมันไ่ค่อยจะเห็นปาไในเนาะ มองมาเลยอันนี้นะอืมเด็กรู้สึกว่าหันช่วงหกโมงหาดเจ็ดโมงนี้เอ่อหกโมงนี้มันจะหายไปแล้วหกโมงปลายแล้วมันจะกลับมาอีกเนาะนี่เริ่มกลับมาอีกแล้วทุกคนนี่เริ่มเริ่มมันข่าวเขาข่าวเขาสังเกตบหทุกคนนี่ข่าวเขาข่าวเขาแล้ว น่ะข่าวเทขคาวาน้ำมองนะเย็นมากๆถ้าอยู่ลองาลสารซัมนี่อยู่แข่งใส่สมบูแห้งเป็นนํำก้อนทุกคนหนาวตลอดกาลเลยเนาะอันนั้นนะพราะวาอยู่ไกล้ผูกไกดผ่าดิตอนนี้หมอกควันกำลังหุง้มลงรถอยู่เนาะนี่เห็นบอ น่าจะประมาณแดดออกเลยจิงสีเสานี่เนาะเย็นมากเลยตื่นแต่เช้ามาพาทุกคนมาเบิงน้ำมอมกอีขาวสวดเลยตอนนี้มันหุ้มต้องรถอยู่แต่ว่าจะดีกล้องมันปรับเย็นมากนะควันมันทางทางใส่นานนะเย็นขนาดอู้ ฮวสว่าลมมันอันมันดูจากอ้างน้ำขึ้นไปถึงผู้ทุนะสังเกตบุกรคนมันจะไหลขึ้นไปถึงพูนนี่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 แหละมันไหลขึ้นไปถึงพูนพูนพูนีนน่แถวส่วนอย่างนงโนท์ตนงท้งยสีหลานขาวมากา,างามขนาดเลยทุกคนผมอกสวยมาก มีโอกาสจะพาทุกคนไปเที่ยวใซส์โบูอีกๆๆๆๆตอนนี้เป็นประมาณหกโมงปลายน้อยนึงนี่เริ่มลมมาแล้วก็เริ่มน้ำมอกมาเนาะเมื่อกี้นี่มันจางไปแล้วน้องรถคิดว่าโอ้บ้าิท่ายน้ำมอกแล้วไทยบอรานซ้ำบัดน,นี้มันกลับมาอีกเนาะนะข่าวอยู่ตัวจริงแฮ้งข่าวกคนนี้เนาะ ป้าน้องรถขี่รถจักไปนี้ต้องหนาวขนาดแหละเพราะว่าน้ำหมอกมันยังบบมดเดเลาะเลาะแคมเหือนเลาะตากน้ำหมอกาะตากน้ำหมอกเนาะเดี๋ยวฮขกกัสิบสบายเ <laughs> ย็ยนมากเย็นเย็นแบบไม่ต้องพึ่งแอร์เลย ตรงนี้น่าจะอยู่ทางภาคไทยก็น่าจะเย็นที่กันละอ้เย็นมากนนาสดมากหากักตื่นนอน